รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องของเรื่องวันนี้พบกับเรื่องอลวนสุดฮาในวันวิวาห์สุดป่วน จากละครเพลงรสชาติใหม่ สไตล์ musical comedy เรื่องวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ ที่ได้รวบรวมเอานักร้องนักแสดงคุณภาพมาไว้บนเวทีเดียวกัน ทีมงานจะมีวิธีในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่นี้ขึ้นมาอย่างไร และวันสละโสดวันนี้จะหาทะเลนทะลึ่งตึงตังขนาดไหน ติดตามได้ในเรื่องของเรื่อง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของเรื่องครับ คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันละครเพลงหรือ musical มีให้เราได้ชมกันมากมายครับ หลายท่านอาจจะคุ้นชินกับ musical ดราม่าอย่างทวิภพ ข้างหลังภาพ หรือสี่แผ่นดิน The Musical แต่สำหรับละครเพลงแนวตลกสนุกสนาน หรือที่เรียกว่า musical comedy นั้น ไม่ได้มีให้ผู้ชมได้รับชมกันบ่อยมากนะครับ แต่เร็วๆนี้คุณผู้ชมกำลังจะได้สนุกสนานและระเบิดเสียงหัวเราะไปกับละครเพลงวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ ทีมงานและนักแสดงเขามีวิธีการสร้างสรรค์ละครเพลงแนวตลกสนุกสนาน เรื่องนี้ได้อย่างไร ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
งานวิวาห์อันพรางพราวดวงใจสุขสกาวดวงดาวเป็นพยานจะรักเพียงแต่เธอจะรักตลอดกาลไม่มีวันห่างเธอไป
ตอนเริ่มต้นก็คือเหมือนมีพี่บอยทีมบทแล้วก็พวกผมช่วยกันคิด
อ่าฮะ
ว่าจะยังไงดีคราวนี้พี่บอยก็พูดมาเฮ้ยทำ musical comedy กันไหม
อ่า
เราไม่เคยทำนะ
อ่า
เราอยากทำอะไรที่มันแบบมันแปลกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยทำเผื่อมันจะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่มันก็ต้องไม่ไกลเกินกว่าที่คนดูจะสัมผัสได้ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนเนี่ยมาลงที่ เป็นคืนสละโสดของเพลย์บอยคนหนึ่งกับแก๊งเพื่อนที่เข้ามาช่วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่าแบบการแต่งงานมันเป็นเรื่องของชีวิตเป็นหนึ่ง moment ที่คนทุกคนบนโลกนี้ น่าจะต้องสัมผัส
มันเฮ้ยมันยิ่งใหญ่นะ
เนอะมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก
มันจุดเปลี่ยนชีวิตนะ
ใช่คือสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าแบบ มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่
อ่า
มันเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความรักของคนสองคนที่ตัดสินใจว่าเอาละหลังจากนี้เราจะเป็น ชีวิตเดียวกันที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน
เออ อ่าฮะ
และก้าวเดินไปด้วยกัน
รับบทเป็นชื่อนบครับผมนบเนี่ยเป็นหนุ่มสถาปนิกคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนผู้ชายหละล้าคนหนึ่งนะฮะชอบแซวหญิงชอบจีบหญิงอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าสนุกกับการได้ใช้ชีวิตแบบนี้จนวันหนึ่งเราก็มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ ทำให้เราหยุดอะอยากจะหยุดอยู่ที่เขาคนเดียวก็คือดาแล้วก็ เลือกที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาแต่งงานกับเขา
ดาเนี่ยเป็นลูกสาวเจ้าพ่อมาเฟียนะคะ เติบโตมาโดยที่มีคุณพ่อเป็นคนเลี้ยงมาโดยตลอดเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเสียไปตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นดาจะมีความเด็ดขาดที่คล้ายคลึงกับคุณพ่อ แต่ว่าสิ่งที่ดาขาดในชีวิตเนี่ยก็หนึ่งอย่างก็คือความรักที่อ่อนโยน ซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่เขาได้รับก็คือได้รับจากตอนที่เขาได้เจอกับนบเขาถึงได้รักผู้ชายคนที่ชื่อนบแล้วก็พร้อมที่จะแต่งงานกับนบแล้วก็สร้างครอบครัวกับนบ
จะรักเพียงแต่เธอ จะรักตลอดกาลจะหวานไม่สางเสมอ จะมีแต่เธอฉันสัญญา
ถ้าพูดถึงด้วย setup มันคือวันแต่งงานมันน่าจะเป็นวันที่เราคิดว่ามันน่าเป็นวันความสุขวันแห่งความรักอะ
อืม
ของคนสองคนเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่น่าเชื่อเลย ว่าสำหรับแบบ คู่บ่าวสาวเนี่ย แบบมันไม่ใช่วันเริ่มต้นอะ
อืม
เผลอๆมันจะเป็นวันจบด้วยซ้ำเจ้าบ่าวนี่คือแบบ หาย
<laughs> ทำไมอ่ะทำไม
โจทย์เก่าๆที่ตัวเองเคยแบบเคยคบเคยมีอะไรก็ตามแต่
เออ
อยู่ๆก็ปรากฏตัวในงานนี้โดยที่ไม่ได้รับเชิญนะพี่ลองคิดภาพดิ
ใช่ คนที่ต้องยืนบนนั้นกับเธอ ควรเป็นฉัน
แซน
ใช่ อ๋อลูกรักอย่ากังวลในวันนี้จะได้เจอพ่อ
โบนัส
ใช่
ไอ้ก้อง
หวังว่าเขาไม่ลืมเรื่องวันนั้นวันวานของกันและกันนั้นแสนตรึงตรา
หนึ่งก็คือแจน
อืม
เป็นไกด์สาวเป็นไกด์แล้วก็แบบรักกับเจ้าบ่าวเป็นแฟนรักกันมากถึงขั้นจะแต่งงานกัน
อืม อืม อืม
แต่แล้วก็อยู่ๆก็เลิกกัน
แจนเนี่ยทุกคนน่ะชอบบอกว่าแจนคือแฟนเก่าของนบ
อ่า
ไม่จริงค่ะ
ภาพวันนั้นตอกย้ำตลอดมา ภาพที่คาอยู่ในหัวใจ เธอที่เคยอ่อนหวานจริงใจทำไมจึงลา
เพราะว่าเขาไม่เคยบอกเลิกวันดีคืนดีอยู่ดีๆรักกันดีๆเขาก็ให้กุญแจห้องมาด้วยนะบอกว่าให้ไปอยู่ที่ห้องได้เลยแต่ว่าให้ไปอยู่ที่ห้องแล้วอยู่คนเดียวเลยไม่กลับมาอีกเลย
โง่ที่เชื่อว่าเธอยังคงคิดถึงและกลับมาหา เจ็บที่เห็นกับตาที่
มาเจออีกทีคือรู้ข่าวว่าเป็นการ์ดงานแต่งก็เลยไปที่งานฉันต้องทวงสิทธิ์ของฉันและฉันจะมาเอาคืนเพราะเธอทำกับฉันไม่แฟร์ที่สุด
คนอย่างฉันไม่มีวันยอมเธอต้องชดใช้ จี อ
อีกคนหนึ่งคือโบนัส
โบนัส
เป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกันเลยกินเหล้าเฮฮาด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักกันเลย
ในกลุ่มของเจ้าบ่าว
อยู่ๆวันหนึ่งแฟนโบนัสเนี่ยอกหัก ไอ้เพื่อนในกลุ่ม3คนก็ไปปลอบปลอบไปปลอบมาท้อง <laughs> แล้วมีแนวโน้มว่าพระเอกเนี่ย น่าจะเป็นคนเจ้าของเชื้อนี้
ใช่ใช่แกแน่ๆแล้วพอวันแต่งงานเราเลยต้องมาค่ะ วันนี้เราต้องมาประกาศให้รู้ว่าแกเป็นพ่อของลูกในท้องฉัน
ไฮน้อง
เฮียอัน
คิดถึงคิดถึงนกผัวสุดที่รัก
แกแน่ใจแล้วเหรอว่าแกจะหันตูดให้ฉันน่ะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะจะหน้าจะหลังฉันก็ได้หมดนั่นแหละ
คนสุดท้ายก้อง เพื่อนสนิทที่มหาลัยนางบอกว่าวันแต่งงานวันนี้นางก็จะทำหน้าที่ grand opening เจ้าบ่าวมั่ง ก้องเนี่ยเชื่อว่า เจ้าบ่าวเป็นเกย์
นี่ไอ้ก้องกูไม่ได้เชิญมึงมามึงมาได้ไงวะ
ก็ฉันเคยบอกแกแล้วไงว่าวันไหนที่แกแต่งงานวันนั้นจะเป็นวันที่ grand opening ของแก นี่ อย่าลืมอดีตของเราสิ
ความต้องการของตัวละครตัวเนี้ยมันชัดเจนมากๆโดยการที่ เราอยากจะให้คนที่เรารักแรกๆของเราก็คงไม่ต้องบอกว่า มันมีอะไรบ้างนะฮะแต่ว่า เขาจะแต่งงานในวันนี้ แล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเรารับไม่ได้ที่คุณจะหลอกตัวเองเราก็ไม่อยากให้คุณหลอกตัวเองเราพยายามพูดเพื่อที่ให้เขาเห็นภาพมากที่สุดว่า คุณเป็นเกย์ เหมือนกับเรานี่แหละ
สวยยิ่งกว่าสวยไม่เคยส่งการ์ดไปให้แต่เป็นเพราะอะไรกลับมากันได้
เรื่องที่เราไปก่อไว้ในอดีตเนี่ยมันหนักหนาสาหัสอยู่แล้วแล้วยิ่งมันมาเกิดขึ้นในงานแต่งงานเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบถ้าเป็นชีวิตจริงคงบ้าตายอ่ะ
คืนวิวาห์ที่น่าจะมีความสุขอาจจะต้องล่มเพราะโจทย์เก่าๆที่มาในงานถึง3คนนบและดาบ่าวสาวคู่นี้จะผ่านพ้นคืนนี้ไปได้ไหมหรือว่าจะยิ่งปวดไปกว่าเดิมติดตามช่วงหน้าครับ
สนใจไปโลดแล่นในวงการบันเทิงไหมครับ
มีผัวแล้วค่ะ
จะเอาให้มันสุดขนาดไหนมันก็คือได้เพลงเพลงนี้ซึ่งยาก
ไม่ว่าเป็นยังไงอดีตวันนั้นแต่ปัจจุบันเธอคือความหมาย
ในละครเพลงวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆคืนวิวาห์ของคู่บ่าวสาวอย่างนบและดาต้องเกิดความวุ่นวายจากการปรากฏตัวของโจทก์เก่าๆถึง3คนแต่ว่าเรื่องวุ่นๆไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าคนอื่นๆที่มาร่วมงานก็พร้อมที่จะสร้างความอลหม่านให้ผู้ชมได้ฮากันหนักขึ้นไปอีก วันสละโสดวันนี้จะวุ่นวายไปอีกแค่ไหนติดตามกันต่อเลยครับ
รับบทเป็นโป้งนะครับหน้าที่การงานเขาคือผู้กำกับครับแล้วก็ตัวโป้งเองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เจ้าชู้ เพลย์บอยสวัสดีครับ ผมโป้งครับเป็นผู้กำกับสนใจไปโลดแล่นในวงการบันเทิงไหมครับ
มีผัวแล้วค่ะ
ปิดกล้อง
ได้ครับได้ครับ อ่านขอยืมตัวนบแป๊บนึงนะครับ
รับบทเป็นอันครับเป็นสัตวแพทย์หนุ่มซึ่งก็เป็นเพื่อนในแก๊งสามทหารเสียวนี่แหละ แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะเฮลเขาจะเจ้าชู้ส่วนผมเนี่ยสุภาพเรียบร้อยเราเป็นคนที่ เหมือนตกใจอะไรง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็จะเป็นพวกปั๊มเป๋อๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ ก็อยากช่วยแหละเพราะว่าเราก็รักเพื่อนเราอยากให้วันนี้มันเป็นวันสำคัญของเพื่อนที่มันผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ด้วยความทะเลนทะลึ่งตึงตังของเพื่อนเจ้าบ่าวสุด love กลับยิ่งทำให้คืนวิวาห์คืนนี้ไม่มีทีท่าว่าจะ happy ending ได้เลย
โจทก์เก่ามึงมาทั้ง3คนตกลงว่านี่งานแต่งงานของมึงหรือว่างานเลี้ยงรุ่นโจทก์เก่ามึงวะเนี่ย
ผมว่าวันเชงเม้งมากกว่านะครับ
เฮ้ย
นอกจากความป่วนจากแก๊งเพื่อนเจ้าบ่าวสุด love วันสละโสดนี้ยิ่งป่วนเข้าไปใหญ่เพราะพ่อเจ้าสาวและแม่เจ้าบ่าวที่เป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมากัน
นี่ตอนนี้ประกันชีวิตเขามีแพ็กเกจคนแก่นะไปทำไว้ไหมตายปุ๊บจ่ายปั๊บเลยนะ
นี่ขู่ฉันเหรอ
คนอย่างประเกิกไม่เคยขู่เว้ย
คนอย่างฉันก็ไม่เคยกลัวตายเว้ยเป็นพยาบาลเห็นศพมาแล้วทั้งชีวิต ยิ่งขึ้นอืดจากคุณป๋าฉันเจอมาแล้วนะ
นี่กูยังไม่ตาย ปาเกริกเนี่ยเป็นมาเฟียนะครับที่ไม่ใช่มาเฟียธรรมดาเป็นมาเฟียระดับติด top 5 ของเมืองไทยเราไปสืบรู้มาว่าเจ้าบ่าวที่จะมาแต่งงานกับลูกสาวเราเนี่ยมันเป็นเพลย์บอย
ไอ้นั่นมันเจ้าชู้ฉันรู้ทันหากเบื่อลูกฉันมันคงหาใหม่ดูไป
คุณป๋า
มันไม่ตายดี
จะฆ่าอย่างไรลองใช้สมองบ้างสิ
กับ พี่ตงเนี่ย ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นคู่มวยกันมาตลอดตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะครับด้วยความที่เราก็เลี้ยงลูกของเรามาคนเดียวเขาก็เลี้ยงลูกของเขามาคนเดียวทัศนคติการเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยครับไม่ตรงกันเฮ้ย ฉันก็เลี้ยงลูกของฉันมาแบบนี้ฉันก็มั่นใจว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยให้ลูกมันอยู่ในกรอบเนี่ยลูกฉันจะเป็นคนดีไม่เหมือนลูกเธอที่เธอปล่อยปละละเลยให้เขาทำโน่นทำนี่จนเขากลายเป็นโตขึ้นมาเป็นเพลย์บอย
ใช้ อำนาจและเงินเลี้ยงเขา ต่อไป ต้องเข้าสังคมต่อไปคงไม่ยอมฟังใคร
ดีกว่าเธอ อุ้มชูกันอีท่าไหน ลูกเป็นเพลย์บอย
ก็รับบทเป็นแม่นงนะคะเป็นพยาบาลรุ่นใหญ่คือเราเจอทุกข์ยากมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเราเห็นความทุกข์ของคนมาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงมากจนเกินไปเนี่ยก็จะไปบังคับลูกทำไมคือถ้ามันไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ ผิดศีลธรรมไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ยเราก็จะปล่อยป๋าเกริกเนี่ย เขาเลี้ยงลูกมาคนละแบบกับเราไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามเขาก็สามารถที่จะมีภรรยาที่อายุห่างกันมากแล้วก็สาวสวยเป็นอดีต ซูเปอร์สตาร์นางแบบดัง ดาวค้างฟ้าได้ ไม่ธรรมดา
โอ้ยนกผิวจังเลยจ้ะแม่
มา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 กินกับแม่มา
ใช่ มากินกับแม่มา
รับบทเป็นพราวค่ะเป็นนางแบบเก่าที่ปลดระวาง <laughs> แต่งงานกับป๋าเกริกซึ่งเป็นแบบผู้ทรงมีอิทธิพลมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้เงินได้ทองได้มีความสุขได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขและสบายว่างั้นเถอะก็เริ่มเบื่อไงเราก็เริ่มเบื่อสามีอายุมากอาจจะให้เราในเรื่องของความสุขแบบหนุ่มสาวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยความชุ่มชื่นความเร่าร้อนอะไรเงี้ยมันหายไปอะไรเงี้ยวันๆก็เหมือนมีสามีเหมือนมีพ่อไปในตัวอะไรเงี้ยเราก็ต้องการคนวัยเดียวกันหรือวัยที่ทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นได้กลับมาเป็นทำให้เรารู้สึกกลับมาเป็นสาวได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อุ๊ย ต่างหูหล่น <laughs> เดี๋ยวเธอช่วยฉันเข้าไปเก็บต่างหูที่บันไดหนีไฟ จะได้ไปเล่าเรื่องพล็อตหนังของเธอให้ถึงจุดไคลแม็กซ์ อาชีพของคนเป็นผู้กำกับ ขับเคลื่อนด้วยแรงบันดาลใจหากเธอหาใครเพื่อ inspire ฉันพอช่วยเธอได้บ้างไหมช่วย inspire ให้เธอ
กูได้นางเอกแล้วด้วย มึงจะทำหนังใหม่เหรอ ไม่ใช่ คือกู ได้นางเอกเลย
นี่คือความอลวนปนเสียงฮาในวันสละโสดที่จะมาสร้างความครื้นเครงให้กับผู้ชมโดยนักร้องเสียงดีระดับประเทศ ในเมื่อมีนักร้องเสียงดีระดับประเทศมารวมตัวกันมากมายขนาดนี้ทีมงานจะมีวิธีในการสร้างสรรค์บทเพลงเพื่อให้สมกับศักยภาพของนักแสดงละครเพลงเรื่องนี้ได้อย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ
เอาให้มันสุดขนาดไหนมันก็คือได้เพลงเพลงนี้ซึ่งยาก
ไม่ว่าเป็นยังไงอดีตวันนั้นแต่ปัจจุบันเธอคือความหมาย
คุณผู้ชมครับ เนื่องจากละครเพลงวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ ได้รวบรวม 10 นักร้องเสียงดี จากหลากหลายเวทีการประกวดระดับประเทศไว้อย่างคับคั่ง ซึ่งมากที่สุดเท่าที่เคยสร้างละครเวทีมา ผู้ชมจึงจะได้เต็มอิ่มไปกับบทเพลงเพราะๆในละครเวทีเรื่องนี้ แต่การจะสร้างสรรค์บทเพลงเพื่อให้เหมาะกับศักยภาพของนักร้องทั้ง 10 ท่านนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ทีมงานจะมีวิธีคิดและทำขึ้นมาได้อย่างไร ติดตามกันต่อเลยครับ
แน่นอนอะทำ musical ถูกไหม มันถ่ายทอดความรู้สึก ของตัวละครผ่านการร้องเพลง ดังนั้นคนที่เราเลือกมาคือนอกจากจะร้องดีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสามารถถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครเนี่ยผ่านเพลงได้อย่างสมบูรณ์ด้วย
ลองจำลองวิมานลองว่าตามที่ฝัน ทุกฉากมุมว่าตามอย่างนั้น แต่ยังไม่เคยสมบูรณ์ได้ดังบ้านอย่างที่ฝัน ขาดสิ่งใดกันช่วยบอกที
จงดูเอาไว้เลี้ยงมาได้นี่ไงลูกสาวเอ้ย
ตอนเธอยังเล็กตอนเธอร้องคุณทำอย่างไร
คือในเพลงตรงนั้นที่เกิดขึ้นระหว่างครูกิตที่เป็นกิต The Voice กับพี่ต้องเหน่งรัดเกล้านะครับ คือตรงนั้นมันคือเพลงที่เถียงกันว่าใครจะเอาลูกไปเลี้ยงใครจะอะไรจะเลี้ยงลูกยังไงจะเลี้ยงหลานยังไงจะอะไรยังไง
แต่ลูกไม่ยอม
ฉันนั้นก็ขับกล่อม
ว่าใครกล่อมใคร
เรื่องกล่อมมันงานสบายยังจำได้ดีอยู่ อ๋อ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 
มีดีแค่นี้ไม่ต้องมาโชว์
แล้วด้วยความที่เรามีศักยภาพของนักร้องสองคนนี้ อย่างกิตเขามีจุดเด่นตรงไหนตรงเวลาเขาร้องโอเปร่านี่คือทุกคนเชื่อว่าเขาคือนักร้องโอเปร่าระดับโลกอย่างพี่ท้องเหน่งเนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดแล้วว่าความสามารถของพี่ท้องเหน่งระดับไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาสองคนนี้มา duet ที่เป็นเพลงที่เถียงกันจะเอาให้มันสุดขนาดไหนก็คือก็พยายามแต่งให้มันใช้เขาให้มันสุดใน dialogue ที่มันเป็นแล้วก็มันก็คือได้เพลงเพลงนี้ซึ่งยาก
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ทั้งเนื้อหาทั้งวิธีการร้องและพลัง ผมว่าจะเป็นอีกซีนที่น่าจดจำของคนดู
โอ้โอ้โอ้แปลว่าเธอจงพอได้แล้ว
คุณเองและมั่งที่ควรจะพอ
พอเลยเธอควรยอมแพ้เสียที เสียงอะไรอะ
คุณออฟรับบทรู้สึกคุณออฟรับบทเป็นตัวละครชื่อกล้อง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคุณออฟเนี่ยเก่งในเรื่องของการตีความทั้งการร้องและการเล่นนะครับ พอรู้ว่าคุณออฟจะมารับบทตัวนี้เนี่ย เพลงเนี่ยมันต้องรสจัดมากๆ ดังนั้นเนี่ยการเขียนเพลงเนี่ยเราเขียนแบบ 100% เราเขียนแบบให้คุณออฟได้แสดงศักยภาพ 100% ใส่แหลกมีเท่าไหร่ใส่หมด แต่ว่าปรากฏว่าพอคุณออฟมา run ที่เราได้ดูกัน คุณออฟทำถึง 200 ด้วยซ้ำไป <laughs> คือทำให้เพลงสนุกขึ้นไปอีกเท่าตัวเลย
เต้นกันแบบ รวมทุกอย่าง ว่า เก้งกวางเขาเต้นอะไรกันเขาร้องแบบไหนกันหวังว่าต่อไปจากละครเรื่องนี้ในบรรดาเกเก้งกวางจะเอาไปร้องต่อ <laughs> เวลามีปาร์ตี้จะเอาเพลงนี้ไปร้องกันต่อแบบเอาให้เพราะเป็นเพลงสนุกมากครับชื่อเพลงเสียวครับ
เมื่อไรที่เสียวรู้จะยังสบาย เสียวมือใกล้ผู้ชายที่ไม่อายได้เลยเบเบ้ เมื่อไรที่เสียวเต้นเพลงให้คุณเจ YMCA เจ๊แค่ที่ เสียวเต้นหักจริงนะ ฉันชื่อว่ากากาเป็นหน้าเป็นตาแต่ขา พอใจจะเสียวใครมันจึงกา อย่างไรไม่แค่ ไม่ต้องต่อ แล้ว ตัวตนที่แท้ตัวแม่ความเสียว
ไม่ใช่รักครั้งแรก ไม่ใช่เพิ่งพบคนที่ใช่ เคยเจอกับรักเข้ามามากมาย เส้นทางนั้นจบลงอย่างไรจะดีร้าย คือการได้เรียนรู้
ในส่วนของพระเอกซึ่งคือแกงส้มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขา character ของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความจริงจัง ในความรักแต่ที่ก่อนหน้านั้นมายังไม่เจอที่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแต่งเพลงก็คือพอเวลาถึงความถึงจริงจังแล้วมันก็คือเพลงซึ้งที่ร้องออกมาแล้วมันกินใจ
จะอยู่ตรงนี้ ตราบวันสุดท้ายไม่มีสิ่งไหนพระใจของเราจนกว่าฉันตายวันใดขาดเธอลมหายใจคงขาดหายไม่อาจอยากยืนอยู่ต่อไป วันนี้เชื่อในคนนี้ จะมีความรักภักดีให้เธอจนหมดหัวใจ ไม่ว่าเป็นยังไงอดีตวันนั้นแต่ปัจจุบันเธอคือความหมาย รักเธอมากเท่าไหร่ เธอ
เอาจริงไหมอยากเล่นแล้วเนี่ย <laughs> คือด้วยความที่แบบเราทำแล้วเราก็สนุกอ่ะคือ ผมยอมรับว่าทุกวันที่ผมมาทำงานละครเรื่องนี้ผมมีความสุขผมสนุกแต่ผมรู้สึกว่านักแสดงหรือว่าทีมงานอะไรเงี้ยที่นั่งดูมันก็แบบมันเต็มไปด้วยความสุขอ่ะ แล้วสิ่งที่เราอยากให้เกิดมากที่สุดคือเราอยากให้คนดูมีความสุข
อยากให้ความสุขนี้มัน
มันแผ่กระจายออกไปอะไรเงี้ย
อยากแจกแล้วอยาก
อะไรแบบนี้อยากให้คนดูมีความสุขอ่ะเราอยากให้คนดูแบบเข้ามาก่อนเข้าโรงละครสมมติไม่รู้ว่าคุณเจอเรื่องอะไรมาผมไม่รู้หรอกในแต่ละวันอะไรอาจจะเหนื่อยแต่เข้ามาแล้วผมอยากให้แบบมันมี ให้ละครเราทำหน้าที่แบบทำให้เขาแบบ หายเหนื่อยหรือลืมอะไรบางอย่างแล้วก็ enjoy กับมันแล้วก็ ออกไปนอกโรงละครแล้วแบกความสุขอะไรเงี้ยความสนุกออกไปด้วยอะไรเงี้ยเราอยากให้มันเป็นอย่างนั้น
ความสนุกสนานเหล่านี้กำลังรอคุณผู้ชมมาสัมผัสณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์กับละครเพลงวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเปิดแสดงรอบแรกวันที่ 13 สิงหาคมนี้ครับซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา วันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องของเรื่องแล้วครับเราจะพบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งทางช่องวันแห่งนี้เรื่องของเรื่องจะทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่เรื่องบันเทิงไปวันๆสวัสดีครับ